สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำเนื้อผัดพริกไทยดำมาฝากเพื่อนๆกันครับผมเมนูนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยกลิ่นพริกไทยฉุนๆเลยครับเดี๋ยวเริ่มทำเลยครับ อันดับแรกมาดูส่วนผสมมันก่อนนะครับเริ่มจากเนื้อวัวครับวันนี้ผมใช้สองร้อยกรัมนะครับหั่นเป็นชิ้นบางๆนิดนึง พริกหวานสามสีหนึ่งร้อยกรัมครับผมกระเทียมสับสองช้อนโต๊ะต้นหอม สองถึงสาม ต้นนะครับแล้วแต่ชอบนะครับซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็จะมีน้ำมันหอยครับผมน้ำมันงาไว้หมักเนื้อนะครับ แล้วก็จะมีพริกไทยดำพระเอกเลยครับอันนี้บุบแค่แตกนะครับแล้วก็จะมีน้ำปลาเล็กน้อยเดี๋ยวเริ่มจากการหมักเนื้อกันก่อนเลยครับ เนื้อวัวหั่นบางๆอย่างที่บอกนะครับก็จะหมักด้วยน้ำตาลทรายครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันงาครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำมันหอยครับ อัตราส่วนของเครื่องหมักผมจะแบ่งมาจากเครื่องหมักหลักนะครับคือเครื่องปรุงหลักเช่นน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชานะครับอันนี้เราไม่ต้องใส่ตอนผัดแล้วนะครับซีอิ๊วขาวเราแบ่งมาใช้หนึ่งช้อนชาเท่านั้นครับผม แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครับ นวดให้เข้ากันครับหลังจากนั้นก็พักเอาไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีโดยประมาณเท่านั้นครับให้มีกลิ่นหอมแล้วก็นุ่มลงนิดนึงครับเวลาหั่นเนื้อหั่นแนวขวางนะครับจะได้ไม่เหนียวมากครับ เสร็จแล้วไปตั้งกระทะกันได้เลยครับ พอกระทะเริ่มร้อนนะครับใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ จากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปได้เลยครับผัดจนกระเทียมเหลืองหอมก่อนครับ พอเราผัดมาสักครู่กระเทียมเริ่มเหลืองหอมแบบนี้นะครับก็นำเนื้อวัวที่เราหมักเอาไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ เสร็จแล้วผัดด้วยไฟแรงๆนะครับไม่ต้องผัดนานครับผมผัดแค่พอเนื้อวัวเริ่มจะสุกประปรายก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะโรยพริกไทยลงไปในขั้นตอนนี้เพื่อให้มันมีกลิ่นหอมไปติดกับตัวเนื้อวัวนะครับพริกไทยใช้เป็นพริกไทยดำเม็ดบุบแค่พอแตกนะครับไม่ต้องโขลกนะครับโจ๊กจะไม่โขลกโจ๊กจะใช้มีดกดลงไปบุบแค่พอแตกเท่านั้นนะครับหรือว่าถ้าใครใส่ครกก็แค่บุบๆให้พอแตกนะครับพอผัดมาจนเนื้อสุกราวๆประมาณนี้นะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่พริกหวานลงไปได้เลยครับ เร่งไฟแรงๆนะครับแล้วก็ผัดสักครู่หนึ่งนะครับเอาเป็นว่าพอเนื้อหมดสีชมพูชมพูเนี่ยก็จะสุกแล้วนะครับเนื้อถ้าทำสุกเกินไปมันจะไม่อร่อยครับผม หลังจากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีก่อนครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงๆนะครับ พอเราผัดมาจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะโรยด้วยต้นหอมหั่นท่อนนะครับ เพื่อทำให้เมนูนี้มีกลิ่นหอมของต้นหอมนะครับ จากนั้นผัดสักครู่หนึ่งครับ ให้ต้นหอมโดนความร้อนจนเริ่มสุกก่อนครับ ถ้าใครจะทานเลยก็ไม่ต้องผัดจนสุกมากก็ได้ครับ แต่ถ้าใครจะทำเมนูกระทะใหญ่ๆ เพื่อจะแบ่งไว้อุ่นก็ผัดให้สุกทุกอย่างเลยครับ เวลาที่นำมาอุ่นมันจะได้ไม่บูดง่ายครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เมนูเนื้อผัดพริกไทยดำง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กครับ วิธีทำตามนี้เลยครับ ทำง่ายๆ หมักเนื้อให้หอมนุ่มก่อนครับ จะได้ทานได้ง่าย แล้วก็มีรสชาติ ที่กลมกล่อมมีกลิ่นหอมนะครับ อัตราส่วนจะขึ้นให้ในขั้นตอนแรกแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้โจ๊กด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ